มาอัปเดตกันต่อกับเรื่องราวของลิซ่านะครับทุกคน ขอเริ่มกันที่เรื่องของความสำเร็จที่วัดผลได้เป็นตัวเลขกันก่อนดีกว่า ในตอนนี้ลิซ่าของเรานั้นได้ขยับอันดับและสร้างสถิติที่น่าทึ่งมากๆ บน YouTube Music ครับ สำหรับยอดผู้ฟังรายเดือนหรือ Monthly Audience ของลิซ่าบนแพลตฟอร์ม YouTube Music ข้อมูลล่าสุดณวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ลิซ่าของเรามียอดผู้ฟังทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ล้านคน ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมาก และที่น่าสนใจคือตัวเลขนี้บวกเพิ่มขึ้นมาจากเดิมถึง สอง ล้านคน ในระยะเวลาสั้นๆ และเคยพุ่งขึ้นไปสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านคนด้วยซ้ำ ตัวเลขนี้สะท้อนให้เห็นถึงความนิยมที่ไม่เคยแผ่วของลิซ่าในระดับโลก เพลงของเธอไม่ว่าจะเป็นเพลงโซโล่อย่าง LALISA MONEY หรือ เอส จี ยังคงถูกสตรีมอย่างต่อเนื่องโดยผู้คนทั่วทุกมุมโลก มันไม่ใช่แค่แฟนคลับที่เข้ามาฟัง แต่เป็นผู้ฟังทั่วไปที่ชื่นชอบในผลงานของเธอจริง ๆ ตัวเลข หนึ่งร้อยสิบ ล้าน Monthly Audience บน YouTube Music นั้น มีความหมายมากกว่าแค่ตัวเลขสวยๆ นะครับ มันหมายถึงอิทธิพลและพลังของศิลปินคนนั้นๆ ในตลาดเพลงโลก การที่ศิลปินเดี่ยวจากเอเชียสามารถยืนหยัดและมียอดผู้ฟังระดับนี้ได้ ถือเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจอย่างยิ่ง มันแสดงให้เห็นว่าดนตรีของลิซ่าสามารถทลายกำแพงภาษาและวัฒนธรรมได้อย่างแท้จริง สำหรับใครที่เป็นสายฟังเพลงบน YouTube Music เป็นประจำ ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยได้ไหมครับว่า ประสบการณ์การฟังเพลงของลิซ่าในนั้นเป็นอย่างไร มันแตกต่างจากแพลตฟอร์มอื่นๆ อย่าง Spotify หรือ Apple Music ไหมครับ แต่ที่แน่ ๆ ตอนนี้คือยอด หนึ่งร้อยสิบ ล้านนี้ คือเครื่องพิสูจน์ความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งของเธอ ดังนั้นใครที่ใช้ YouTube Music เป็นหลัก ก็อย่าลืมเข้าไปสนับสนุนลิซ่ากันให้เต็มที่นะครับ และแน่นอนว่าแพลตฟอร์มอื่น ๆ ก็สำคัญไม่แพ้กัน ไม่ว่าจะเป็น Spotify Apple Music หรือแม้แต่การชมมิวสิกวิดีโอบน YouTube ช่องหลัก ทุกๆ แพลตฟอร์มที่มีลิซ่าอยู่ เราในฐานะแฟนคลับต้องช่วยกันสนับสนุนนะครับ เพราะพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่จะส่งไปถึงลิซ่าได้ ก็คือพลังจากเหล่าลิลลี่นี่แหละครับ ลิซ่าจะได้รู้ว่าพวกเรานั้นรักและพร้อมจะอยู่เคียงข้างเธอมากขนาดไหน และจากความสำเร็จที่น่าชื่นชมนี้เอง ก็ได้นำมาสู่เรื่องราวอีกด้านหนึ่ง ที่กำลังเป็นประเด็นร้อนแรงอยู่ในขณะนี้ครับ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ลิซ่าสามารถคว้ารางวัลใหญ่ Best K-pop จากเวทีระดับโลกอย่าง MTV Video Music Awards หรือ VMA มาครองได้สำเร็จ ซึ่งถือเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการ KPOP อีกครั้งหนึ่ง แน่นอนว่าเมื่อมีข่าวดีแบบนี้เกิดขึ้น ก็มีผู้คนมากมายที่ออกมาร่วมแสดงความยินดีกับลิซ่าอย่างล้นหลาม ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับอย่างลิลลี่ทั่วโลก หรือแม้แต่คนทั่วไปที่ติดตามผลงาน และชื่นชมในความสามารถของเธอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟนๆชาวไทยที่รู้สึกดีใจและภาคภูมิใจในตัวลิซ่าเป็นอย่างมาก ความรู้สึกยินดีนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในดอมของลิลลี่เท่านั้นนะครับ แต่ยังรวมไปถึงแฟนคลับของศิลปินคนอื่นๆ อีกมากมาย ที่ต่างก็ยอมรับและภูมิใจที่ศิลปินไทยสามารถไปได้ไกลถึงระดับโลกขนาดนี้ แต่ในอีกมุมหนึ่งท่ามกลางเสียงชื่นชม ก็ยังมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการได้รับรางวัลของลิซ่า พวกเขาออกมาแสดงความคิดเห็นในเชิงลบ โจมตี และตั้งคำถามถึงความเหมาะสมในการได้รับรางวัลครั้งนี้ของเธอ มีการกล่าวหาต่างๆ นานาเช่น บอกว่าลิซ่าไม่สมควรจะได้รับรางวัลนี้บ้างล่ะ บ้างก็บอกว่าเพลงของลิซ่าที่ได้เข้าชิงนั้น เป็นเพราะมีเงื่อนไขพิเศษบางอย่างทำให้ได้เข้าชิงแบบง่ายๆ และยังไงก็ชนะอยู่แล้ว แต่ที่รุนแรงและน่าตกใจที่สุด คือการกล่าวหาว่าลิซ่ามีการยัดใต้โต๊ะ หรือใช้เงินเพื่อให้ได้รางวัลนี้มา มีการอ้างว่ามีผู้สนับสนุนหรือผู้มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลัง ที่คอยผลักดันให้ลิซ่าได้รับรางวัลนี้อย่างไม่โปร่งใส คำพูดเหล่านี้เป็นการด้อยค่าความพยายามและความสามารถของลิซ่าอย่างร้ายแรง พวกเขากล่าวว่ามันเป็นรางวัลที่ไม่สมเกียรติ ไม่สมศักดิ์ศรี ซึ่งเป็นคำพูดที่รุนแรงและทำร้ายจิตใจทั้งตัวศิลปินและแฟนคลับเป็นอย่างมาก จากจุดเริ่มต้นของการแสดงความคิดเห็นเชิงลบนี้เอง เรื่องราวก็ได้บานปลายกลายเป็นประเด็นดราม่าใหญ่โตขึ้นมาครับ เมื่อมี account Twitter ที่คาดว่าจะเป็นบ้าน base ของแฟนคลับศิลปินกลุ่มอื่น ได้ออกมาโพสต์ข้อความในเชิงแซะและโจมตีลิซ่าอย่างต่อเนื่อง โดยใช้ถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมและเป็นเท็จ เมื่อเหล่าลิลลี่ได้เห็นข้อความเหล่านั้น ก็ย่อมรู้สึกไม่พอใจ และต้องออกมาปกป้องศิลปินที่พวกเขารัก จึงเกิดเป็นการโต้เถียงกันไปมาบนโลกออนไลน์ แต่เรื่องไม่จบแค่นั้นครับ เมื่อทางฝั่ง account ดังกล่าว ได้ทำการรวบรวมรายชื่อ account ของฝั่งลิลลี่ ที่เข้าไปโต้ตอบ แล้วนำไปแจ้งความในลักษณะการลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน โดยอ้างว่าถูกคุกคาม และทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง แน่นอนว่าการกระทำเช่นนี้สร้างความไม่พอใจให้กับฝั่งลิลลี่เป็นอย่างมาก พวกเขามองว่า account ของตัวเอง ซึ่งเป็น account ที่ใช้งานจริง มีตัวตนจริง กลับต้องมามีชื่อติดอยู่ในการแจ้งความ เพียงเพราะออกมาปกป้องศิลปินจากการถูกใส่ร้ายเท่านั้น มันเป็นการกระทำที่ไม่ยุติธรรม ในเมื่อฝั่งนั้นเป็นคนเริ่มต้นโจมตีก่อน แต่กลับใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือเพื่อเล่นงานคนที่ออกมาปกป้อง ดังนั้นแฟนคลับของลิซ่าหลายคนที่ถูกแจ้งความ จึงตัดสินใจฟ้องกลับในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา เพื่อปกป้องสิทธิ์และชื่อเสียงของตนเองเช่นกัน และนี่คือจุดที่ทำให้เรื่องราวทั้งหมดกลายเป็นประเด็นทางกฎหมายที่จริงจังและใหญ่โตขึ้นมาครับ มีสื่อใหญ่ ๆ หลายสำนักเริ่มนำเสนอข่าวนี้ทำให้เรื่องนี้ไม่ใช่แค่การทะเลาะกันของแฟนคลับบนอินเทอร์เน็ตอีกต่อไป แต่เป็นคดีความที่สังคมให้ความสนใจและจับตามองว่าบทสรุปจะเป็นอย่างไร การโจมตีไม่ได้หยุดอยู่แค่ที่ตัวลิซ่าเท่านั้นนะครับ แต่ยังลามไปถึงตัวรายการอย่าง MTV VMA ด้วย มีการตั้งข้อสงสัยและกล่าวหาว่าทางรายการลำเอียง หรืออาจมีการรับเงินใต้โต๊ะ เพื่อให้รางวัลนี้กับลิซ่า มีการสร้างทฤษฎีว่าลิซ่าอาจจะเป็นลูกรักของใครบางคนในองค์กร หรือมีผู้สนับสนุนรายใหญ่ที่จ่ายเงินเพื่อให้เธอได้รับรางวัลนี้ติดต่อกันถึง สาม ปี สาม ครั้ง ซึ่งเป็นการกล่าวหาที่ร้ายแรง และส่งผลกระทบต่อความน่าเชื่อถือของสถาบันรางวัลระดับโลกอย่าง MTV เป็นอย่างมาก ประเด็นดราม่านี้จึงขยายวงกว้างออกไป และมีคนจำนวนมากที่คอยติดตามว่าเรื่องราวจะจบลงอย่างไร ล่าสุดดูเหมือนว่าทั้งฝั่งแฟนคลับคู่กรณีได้ออกมาโพสต์ข้อความขอโทษแล้วนะครับ แต่หลายคนในฝั่งของลิลลี่ก็กลับมองว่ามันสายเกินไปแล้ว เพราะเรื่องได้เข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายไปเรียบร้อยแล้ว การฟ้องร้องได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และการขอโทษเพียงไม่กี่ประโยค อาจไม่สามารถลบล้างความเสียหายที่เกิดขึ้นได้ นอกจากนี้หลายคนยังมองว่าคำขอโทษดังกล่าว ขาดความจริงใจ เป็นเหมือนการขอโทษเพื่อให้เรื่องจบจบไป ไม่ได้เกิดจากความสำนึกผิดอย่างแท้จริง นี่คือบทเรียนราคาแพงของการใช้โซเชียลมีเดียในทางที่ผิดครับ คุณวิพากษ์วิจารณ์และกล่าวหาลิซ่าด้วยข้อมูลเท็จ พอแฟนคลับของเขาออกมาปกป้อง คุณกลับไม่พอใจและใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือ ทั้งๆที่ตอนที่แฟนคลับอย่างคุณโจมตีพวกเรา พวกเราก็พยายามอดทนและอยู่เฉยๆมาตลอด แต่เมื่อเรื่องมันใหญ่เกินกว่าจะนิ่งเฉย การปกป้องศิลปินก็เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำ คุณเองก็คงไม่โอเคเหมือนกันถ้าศิลปินของคุณถูกด่าทอด้วยเรื่องไม่จริง เราก็ไม่โอเคเช่นกัน ในเมื่อมีการแจ้งความลงบันทึกประจำวันเกิดขึ้น การฟ้องกลับเพื่อความยุติธรรมจึงเป็นทางออก หลังจากนี้ก็คงต้องปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม อะไรผิดก็ว่าไปตามผิด อะไรถูกก็ว่าไปตามถูก ลิซ่าของเราคว้าถ้วยรางวัลนี้มาได้ถึง สาม ปีติดต่อกันแล้ว มันคือเครื่องการันตีความสุดยอดของเธอได้อย่างดี เก่งทั้งตัวศิลปินที่มีความสามารถรอบด้าน เก่งทั้งผลงานเพลงที่ออกมาแล้ว ฮิตติดลมบนไปทั่วโลก และที่สำคัญคือ เก่งทั้งแฟนคลับอย่างลิลลี่ ที่รักและพร้อมจะสนับสนุนลิซ่าในทุกๆทาง เมื่อลิซ่าโดนโจมตีอย่างไม่เป็นธรรม จะไม่ให้แฟนคลับออกมาปกป้องได้อย่างไรล่ะครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าหากไม่มีคนเริ่มมาแซะลิซ่าและดอมลิลลี่ก่อน แต่ในเมื่ออีกฝ่ายเลือกที่จะเปิดประเด็นขึ้นมา ก็ต้องยอมรับผลที่จะตามมาเช่นกัน